มีเพื่อนทักไหมว่าไม่ต้องทำหรอก
ก็มีแต่ผมไม่สนใจ <laughs> อยากท
No สน no care เว้ยปากใครเนาะ
ำครับผม
ปากเราเนาะ น้องชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อกันดั้มครับ
ปัญหาของน้องคือเรื่องอะไร
ปากไม่เป็นทรงอะครับ
โอ้มันไม่เป็นทรงยังไงบ้าง
มันไม่ balance กันนะครับ
เนี่ยมันมีผลยังไงกับชีวิตน้องบ้างครับ
ถ่ายรูปแล้วมันไม่สวยอะครับ
เอาตกลงไม่สวยหรือไม่หล่อ
เออไม่รอ
ไม่หล่อไม่หล่อแต่ก็บางมุมก็ไม่สวยใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่ ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจอ่ะแล้วหาข้อมูลมานานยัง
ประมาณ2 ปีได้ครับ
2 ปีได้แล้วเนาะแสดงว่าคิดเยอะอยู่เนาะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมมีเพื่อนทักไหมว่าไม่ต้องทำหรอก
<laughs> ก็มีแต่ผมไม่สนใจ <laughs> อยากทำครับผม
No สน no care เว้ยปากใครเนาะ ปากเราเนาะ
<laughs> ครับ
ใครต้องแคร์
ตัว
ผมนี่แหละใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะครับปกติน้องไม่ได้คบเผื่อใช่ไหม
ใช่ ไม่ครับไม่ครับครับ
ไม่นะ ไม่ค่อยผมไม่เหมือนหมอสมัยวัยรุ่นนะวัยรุ่นนะ อะไรอ๋อกลับมาเข้าเรื่อง โอเคก็เดี๋ยวนะ ทรงปากโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นกระจับเบาๆนะครับแล้วก็ความหนาก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะมันจะไม่ได้บางเท่านี้นะครับพร้อมไม่พร้อมครับสุดหล่อ
ครับ พร้อม พร้อมครับ
สุดเท่ลุยกันครับ
ตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอ